ป่าที่อันตรายที่สุดไง คือป่าเทือกเขาตะนาวศรีเข้าเขตกะเหรี่ยงอ่ะ หนึ่งเราไม่รู้ว่าจะเจอทหารกะเหรี่ยง เจอทหารมอญเจอทหารพม่าเมื่อไหร่ นะครับมีพรรคพวกที่ไปเที่ยวกันอยู่ปราณบุรีเนี่ยเข้าไป โดน ทหาร มันอ้างว่าเป็นทหารมอญใหม่จับตัวไปเรียกค่าไถ่ แล้วก็ไม่ไปเรียกค่าไม่ไปไถ่ตัวมันก็ ฆ่าเสียชีวิตไป2 คน นะครับ ผมขึ้นไป โผล่มาเต็มเลย อาก้าเป็น10 คนเลยมาตั้งด่าน เราก็คิดว่ามันมาตั้งด่านค้นอะไรไม่ครับ ตั้งด่าน ไม่ให้ผ่าน แล้วแม่งชงกาแฟมาให้กินใส่กระบอกไม้ไผ่มาชงกาแฟแจกคนละแก้วละแก้วละแก้ว แล้วก็ขอค่ากาแฟคนละ100ปะโธ่ไอ้ส้นตีนมึงจะเอาตังค์ก็ไม่บอกกูมา10 คนให้1,000นี่ให้ไปเลยโอ้ไปกักซะเป็น แล้วกว่ามันจะชงกาแฟได้อะกว่ามันจะกระบอกไม้ไผ่ต้มน้ำอะ รอเป็นชั่วโมงมันจะฆ่ากูเปล่าวะ นะครับ ไอ้ข้าวหลามสั้นก็ซ่อนเขาไว้นะครับ มา เราก็กลัวมันมีปานบุรีโดนจับตัวเรียกค่าไถ่ไปแล้วอะนะฮะ แล้วมันก็เอาน้ำในห้วยอ่ะมาตั้งกระบอกไม้ไผ่ให้เดือดแล้วก็มาเทใส่กระบอกไม้ไผ่กว่ามันจะไปตัดใช้เวลา2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมง แล้วก็เทกาแฟให้แล้วก็เอาไอ้ ไม้ไผ่นะคนคนคนให้และให้เรากิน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 มา ไอ้มันใส่ยาพิษให้กินป่าไม่รู้ก็ทำเป็นจิบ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 กินไป100เนี่ย100พอโทษ มึงจะเอาตังค์ก็ไม่บอกกูนะครับ พอไปเที่ยวสองรู้จักกันแหละ มัน ขอแล้วคราวนี้นายทหารเนี่ยมันขอแล้ว ขอเสื้อลายสก๊อตนี้มาเนี่ย ต้องยี่ห้อเอโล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  เอโลเนี่ยเอโลลายสก๊อตลายอย่างเงี้ยครับเนี่ยลายอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เป็นแขนยาวนะแม่กำหนดนะครับ เราก็อ่ะ ไปซื้อแต่ไม่ได้ซื้อแอโร่ในห้างนะซื้อแอโร่ไอตลาดโบเบ้อะแบบแอโร่นะแอโร่ แอโร่มันเขียน แอโร่เนี่ยมันเขียนติดแอโร่อย่างเงี้ยนะมาเนี่ยก็ให้เขา เป็นค่าพาสปอร์ตค่าพาสปอร์ตนะครับ และแถมแม่งขอหนังสือโป๊อีกนะ บอกให้หาซื้อหนังสือโป๊เนี่ยนะมาเนี่ย ตอนหลังที่ไปเนี่ยพวกกำนันตีไปอะไรไปเนี่ยนะ ขอซีดีโป๊นะครับ มันขอซีดีโป๊นะครับ มา โอ้มันไถทั้งนั้นเลยครับมาเนี่ย แล้ว มันมี พรรคพวกเนี่ยเขาก็ไปได้เก้งได้กวางมานะไปได้เก้งได้กวางมานะ ขากลับมันไม่สบายเลยครับ นี่ขอละเก่งมันเท่เนี่ยหาละเยอะเนี่ยมาสรุปแล้วไม่เหลือมาแต่ของผมมันขออะไรไม่ได้เพราะผมไม่ไปล่าสัตว์นะฮะไม่ไปล่าสัตว์อะไรกับเขาชอบไปเที่ยว กินบรรยากาศนะฮะมา เอา100 100เนี่ยโอ้มันจะเอา100คือเขาไม่มีเงินนะครับ ทหารเขาไม่มีเงินเดือนนะฮะเขาจะได้แค่ ข้าวกับกะปิ และผงชูรสอันนี้เป็น เงินเดือน เป็นนั่นมันได้ไป100เท่ากับ700 จาร์ดนะ500 จาร์ด700 จาร์ดเนี่ยนะครับ10 คน1,000เนี่ยมันก็ได้เป็นหลายตังค์นะ มันจะเอามันก็มีศักดิ์ศรีน่าจะบอกกันตรงๆนะครับว่าพาสปอร์ต100นะกูก็จ่ายมึงแล้ว ผมหลงป่า2 คนกับลูกน้องครับ เดินตามรอยกระทิงไปเดินตามรอยกระทิงไปมันก็ไม่ได้ดูทิศดูทางอะไรนะครับเดินตามไปเดินตามไปข้ามลูกเขาไปอะไรไป ปรากฏหลงเลยครับ หลงมันเริ่มมืดอ่ะพอกลางคืนก็จะหลงแค่คืนเดียวครับ พอเช้าพระอาทิตย์ขึ้นก็รู้แล้วครับก็เดิน ตัดเวลาหลงป่าอย่างนี้ครับหลักง่ายๆเวลาหลงป่านะครับ ให้เดินลงที่ลุ่ม ผมจะเดินลงที่ลุ่ม แล้วก็เดินตามลำธารเดินตามลำธารไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเดินตามลำธารไปเรื่อยๆริมลำธารเนี่ย สิ่งที่กินได้ง่ายที่สุดคือผักกูด ผักกูดมันจะขึ้นชายน้ำเต็มเลยนะครับ <coughs> แล้วมันก็จะมีพวกปลาตัวเล็กๆอ่ะ ปลาพอมีน้ำเยอะๆเนี่ยจะมีปลากั้งมั้งปลากั้งกินไม่อร่อยครับปลากั้งเนี่ย จะเป็นอาหารได้และปลาตัวเล็กๆอ่ะ เหมือนปลาซิวอ่ะเขาเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ และกุ้งตะภาพน้ำตะภาพน้ำก็หาง่ายครับ ในป่านะฮะตะภาพน้ำกบทูดปูอาหารไม่ขาดนะครับเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเจอกระท่อมของ พวกชาวกะเหรี่ยงหรือชาวบ้านเขาปลูก ทำไร่นะครับมันก็ถามได้นะฮะ ส่วนใหญ่ผมก็ มะกอกยอดมะกอกนะครับผลไม้ในป่า มันเยอะอยู่ในป่าไม่มีอดตายแล้วครับถ้ามีความรู้นะครับถ้ามีความรู้เรื่องป่าไม่อดตายครับ นะครับ ไม่มีอดตายครับ แต่สิ่งที่จะขาดไม่ได้คือ มีด นี่ต้องติดตัวตลอดนะครับ ที่ลุ่มคือสมมติว่าที่ลุ่มเนี่ยถ้าเกิดเรา เขาสองลูกนะ มันจะเป็นซอกเขาอะระหว่างซอกเขาเข้าไปอะนะครับระหว่างซอกเขาเข้าไปอะ เราก็ไปดูนะครับ เหมือนกับถ้าซ้ายก็เขาขวาก็เขาเราเดินทางซอกต่ำนะครับแล้วต้องดูพยายามดูต้นกล้วยไว้เป็นหลัก ถ้าเห็นต้นกล้วยแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมีความชุ่มชื้น นะครับ ที่ลุ่มที่ลุ่มที่ลุ่มคือที่ต่ำนะครับ มันจะเป็นลำธารเป็นโตรกเป็นลำธารนะฮะเป็นโตรกเป็นลำธาร นอนในป่ามีความสุขครับมา แล้วถ้าเราจะไปอยู่กันเช่นเราจะไปอยู่กัน10 กว่าวันเนี่ยผมจะสร้างกระท่อม จะสร้างกระท่อม สร้างกระท่อม ตัดไม้ไผ่มาฮะตัดไม้ไผ่มาจะทำด้วยไม้ไผ่ทั้งนั้นครับไม้ไผ่ และหลังคาเนี่ยเราจะทำด้วยไม้ไผ่นะ เอาไม้ไผ่ลำใหญ่ๆมาเนี่ย มาผ่าให้ยาว ยาวแล้วก็ ใช้ด้ามมีด เคาะกระทุ้งข้อข้างในออกหงายอันคว่ำอันหงายอันคว่ำอันเหมือนกระเบื้องเลยครับ แข็งแรงทนทาน เพื่อเสือจะกระโจนเข้ามาทางหลังคาถ้าแฝกนี่มันไม่ได้หรือกิ่งไม้เนี่ยเดี๋ยวมันพลุกเข้ามาได้แต่ถ้าเกิดเป็นไม้ไผ่เนี่ย มันเข้าไม่ได้เหมือนกระเบื้องเลยเหมือนกระเบื้องเลยหนานะครับ แล้วเถาวัลย์ในป่าเยอะแยะครับเถาวัลย์ในป่าเยอะแยะ ไม้ไผ่ใช้ไม้ไผ่ครับคว่ำหงายคว่ำหงายไม้ไผ่ผ่าทำ ข้างๆส่วนแคร่นี่สับฟากเอาใช้สับฟากเอาสับฟากเอาทำง่ายๆครับทำไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จ นะครับ ทำไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จนะฮะ เสือโคร่งมันไม่กลัวไฟหรอกครับ เราก่อกองไฟเนี่ยเสือโคร่งมันดันรู้ว่ามีคนมานะครับเสือโคร่งไม่ใช่โง่นะมันฉลาด นะครับ ที่กลัวไฟคือไฟในป่าเนี่ย ที่กลัว หนึ่งมันให้แสงสว่างเรารู้สึก อบอุ่นใจและควันเนี่ยมันจะช่วยไล่ยุงไล่ เหลือบลิ้นไลแถวนั้นช้างอย่างเงี้ย ช้างก็จะ ไม่เข้าใกล้ไฟแต่เสือโคร่งก็ไม่เคยชาร์จเข้ามาในแคมป์ผมนะ เพียงแต่ว่า เราไปตั้งแคมป์กันในป่าพอเราไปดู เช้าเราจะเดินสำรวจกันรอบแคมป์เนี่ย ไปเจอรอยเสือโคร่งก็ขนหัวลุกเหมือนกันนะครับว่ามันย่องมาตอนไหนนะฮะ ก็เลยรู้ว่าเอ้ยมันคงไม่กลัวไฟขนาดก่อกองไฟกัน ให้ฟืนท่อนเล็กๆนี่ไม่ได้ครับเดี๋ยวก็ดับ ลากฟืนมาก่อเนี่ย ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เลื่อยเป็นไม้ขอนอย่างเงี้ย เอามาสุมเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยและก่อไฟข้างล่าง พอกลางคืน เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยมันก็จะลามแล้วก็มันจะซุดมาลมพัดมาหน่อยมันก็ติดทั้งคืนแต่ถ้าไปก่อกองไฟอย่างเงี้ย จบ กลางคืนง่วงนอนกันอะไรกันก็ ไม่นั่นฮะ กลางคืนก่อกองไฟก็ไม่ มันดับไม่มีใครลุกมาใส่ฟืนแล้วครับก็เลยต้องหาฟืนท่อนใหญ่ๆ และใช้เลื่อยเลื่อย เป็นท่อนยาวสักเมตรกว่าๆแล้วก็สุมเป็นสามเหลี่ยมกระโจมและก่อไฟ เอาฟืนเล็กๆใส่ไปกลางๆนะครับพอมันลุกแล้วก็ มันจะติดทั้งคืนมันจะไหม้ไปอะไรไป ไม้สดยังไหม้เลยนะ ต้นสดๆเนี่ยยังไหม้เลยนะครับเอามาสุมอย่างเงี้ยพอมันแห้งไปแล้วก็ไหม้ติดทั้งคืนเช้ามาไม่ต้องก่อไฟนะครับเป่าๆหน่อยก็ถ่านก็ใช้ได้หุงข้าวได้ละ เมื่อก่อนมันมีแป้งไอ้นั่นครับ คุณเบ้มันมีแป้งเขาเรียกแป้งโกกิอะ แป้งโกกิเนี่ย ครับคือรองเท้าเนี่ย ไอ้พรานพื้นบ้านที่เขาไปกับเราเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าช้างดาวหูคีบใช่ไหมฮะ หูคีบ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้เพื่อนขี้เหล้าเนี่ยมันก็ไม่ทำอะไรไปถึงแม่งก็อาบน้ำฟืนก็ไม่ช่วยกับข้าวก็ไม่ช่วย มันเตรียมน้ำแข็งไปเลยเตรียมตั้งกินเหล้าอย่างเดียวเลย มันก็เอ้ยทำอะไรกินนะผมก็เลยเอารองเท้ายางอะ รองเท้าหูยางรองเท้าช้างดาวอะตัดเป็นท่อนท่อนท่อนแล้วจุ่มแป้งโกกิทอดให้แม่มันใส่จานไปนะครับ แล้วก็ไอ้ยางที่ผมพันด้ามมีดอะไอ้ยางในรถมอเตอร์ไซค์ที่ตัดเป็นเส้นๆน่ะ ตัดเป็นท่อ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 นไปแต่อย่าเพิ่งไปเสิร์ฟให้มันกินก่อนนะต้องรอมันเมาก่อน ครั้งแรกก็ถั่วมั่งชุบแป้งโกกิ ไอ้ผักกาดอะไรที่เราเหลือจากผักเศษเวลามันจะเน่าๆอ่ะ เราจะเอาเปลือกนอกออก 2-3 กีบก่อนใช่ไหมฮะแล้วเอาในๆเนี่ยผัดเป็นกับข้าวกิน แล้วเราก็ เอาไอ้พวกเนี้ยจุ่มๆให้มันกินไปก่อนพอมันเมาปุ๊บนะ ไอ้รองเท้ายางเนี่ยต้องตัดเป็นท่อนเล็กๆนะ ต้องตัดเป็นท่อนเล็กๆนะ ให้ขี้เมากินเนี่ย พอจุ่มแป้งโกกิไปปุ๊บมันก็เคี้ยวเข้าปากมันก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วแม่งกลืนไปเลยนะครับเราก็คิดว่ามันจะคายแล้วด่าเราเห็นมันกลืนกันหมดนะครับมาเนี่ยแต่มันก็ไม่ตายแล้วครับเดี๋ยวมันก็ออกมานะ เราเรียกช้างดาวโกกินะช้างดาวโกกิไอ้แป้งโกกิเนี่ย ถ้าเข้าป่าจะมีไอ้แป้งโกกิไปครับ เพราะอะไรเหลือเนี่ย กินได้หมด ใบมงใบไม้เนี่ยจับมาจุ่มใบกล้วยอะไรจุ่มแป้งโกกิทอดแล้วมันกินได้หมดไอ้พวกเนี้ย พวกขี้เมาเนี่ยนะครับมา แต่ถ้าตัดยาวไม่ได้เดี๋ยวมันเหนียวมันดึงมันรู้ครับครั้งแรกเคยตัดยาวไงตัดยาวแล้วมันดึงไอ้เหี้ยนี่ นะ ผมก็เลยตัดเป็นท่อนสั้นๆเคี้ยวมันพอดีกรอบเข้าไปแล้วมันก็เหนียวหนึบหนับหนึบหนับเหมือนอะไรหมากฝรั่งอ่ะและแม่งก็กลืนไปนะฮะ ขี้เมานี่มันกินแบบมันไม่ทำอะไรนะครับ เวลาเราย่างหมูหั่นแล้วหล่นไปกับพื้นเอาตีนกระทืบมีทรายด้วยอะไรด้วยก็มาปิ้งต่อให้มันกินมันก็กินครับมาเนี่ยไอ้พวกขี้เมาเนี่ยนะครับ ไอ้เนื้อแดดเดียวอ่ะ พอเผาไปย่างไปเนี่ยบางทีมันนั่นไง มันไหม้ไงมันแข็งมันไหม้ก็หล่นกระดินก็ตีนกระทืบกระทืบกระทืบให้มันแตกแล้วก็สลัดสลัดหน่อยแล้วก็ปิ้งอีกหน่อยให้มันกินมันก็บอกอร่อยอย่างนั้นครับมาเนี่ย ถ้ามันไม่อยากโดนแกล้งมันก็ต้องมาทำเองบ้างนะมันไม่ทำไอ้พวกนี้ชงเหล้ากินอย่างเดียว ไอ้หมวดเลือดเนี่ย ไอ้หมวดเลือดเนี่ย หมวดเลือดทองผาภูมิเนี่ยตอนนี้เป็นร้อยโทร้อยเอกแล้วมั้ง ร้อยโทอยู่ใช่ไหม ไอ้เลือดนี่ เอา ช้างดาวโกกิให้มันกินไม่ได้นะ ไอ้เลิศนี่ขยันมากเวลาเข้าป่านะแต่จะเมาเหยาะเลยนะครับเมาเหยาะเลย จะหาฟืนมาหุงข้าวอะไรหลอกไอ้เลิศไม่ได้เพราะมันจะทำกินเอง นะครับแต่ถ้าคนอื่นนะมึงกิน ช้างดาวโกกิกูหมดแหละ <laughs> มีไอ้หมวดเลิศนี่คนเดียวตอนเป็นจ่าเลิศนะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ไอ้เลิศหลอกไม่ได้ แต่ไอ้จ่าเลิศนี่ ปรากฏว่ามันกินเหล้ามาก แล้วมันไปปวดท้องปวดท้องมันก็ไปกินยาแก้ยอก ยาชุดแก้ยอกเนี่ยครับ กระเพาะทะลุอ่ะมานอนโรงพยาบาลพหลเนี่ย มันบอกนายไม่ไหวแล้ว ซ้ายก็ตายไป3ขวาก็ตายไป4รวม7แล้วเหลือผมตรงกลางครับมา เลิกเหล้าเลยมั้งตอนนี้เลิกเหล้าเลยมั้งเลิกเหล้าเลยครับเลิกเหล้าเลยเพราะเห็นเขาตายซ้าย3ขวา4นะฮะ ไอ้จ่าเลิศเลิกเหล้าเลย